สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า โอเอเชียนเกม ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรกล่าวขึ้นดังๆ อิสราเอลส่งนักกีฬาชายหญิงและผู้ควบคุมมาเพียง 44 คน ส่วนมากเป็นนักบาสเกต ตัวสูงขนาดหลวงพ่อโตวัดอินหรือขนาดเสาชิงช้าวะ บรรจงและตะของเราตัวแค่สะดือนักบาสอิสราเอลเหมือนมนุษย์เล่นกับยักษ์ ถึงเราแพ้ก็น่านิยมชมชื่น นักบาสของทีมไทยทุกคนที่สู้อย่างสมศักดิ์ศรี และนิกรก็ยิ้มให้ผู้ควบคุมนักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลี หากเราได้แข่งขันกีฬานัดพิเศษกันในคราวนี้ ผมจะคัดเลือกตัวนักบาสเกตของทีมไทย ลงสู้กับทีมเกาหลีและญี่ปุ่นให้น่าดูเชียวครับ ฝ่ายเราอย่างน้อยต้องสูงไม่ต่ำกว่า10 ฟุต เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะฮือฮือ ฮะ สูง10 ฟุตนะมันเปรตละโว้ยไม่ใช่คน ไอ้กอน มนุษย์ตะวักตะบวยอะไรวะสูงตั้ง10 ฟุต นิกรหันมายิ้มให้พ่อตาของเขา ก็เอาไม้ไผ่มาต่อขาเข้าแบบเดินไม้สูงสิครับ อ๋อ ถูกคู่ต่อสู้เขาชนเบาๆก็ล้มไม่เป็นท่าเท่านั้นเอง อิสราเอลนะเขาเป็นฝรั่งผิวขาวแต่อยู่ในเอเชีย รูปร่างเขาก็สูงใหญ่ ได้เปรียบชาวเอเชียทั้งหลาย แล้วก็ทีมบาสเกตอิสราเอลทีมเนี้ยก็เป็นแชมเปี้ยนอันดับ5ของโลก เราแพ้เขาก็ไม่น่าเสียใจ นิกรพยักหน้ารับทราบ คุณพ่อเป็นยิวเลยรู้เรื่องอิสราเอลดี ท่านเจ้าคุณหยุดยิ้มทันที ทะลึ่งแล้ว นายกูซิมาและนายชินชูสนทนากับคณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกอีกสักครู่ก็ลากลับ เขาได้กล่าวคำขอบคุณซ้ำๆซากๆและก้มศีรษะคำนับหลายครั้งแสดงความสุภาพอ่อนน้อมของเขา เสี่ยงวนลุกขึ้นเดินตามไปส่งที่ประตูห้องรับรองและกลับมานั่งที่เดิม ซึ่งในเวลาเดียวกันนี่เอง ร้อยโทดำรงกับร้อยโทพนัสก็ลุกขึ้นจากโซฟาด้านขวาของห้อง เดินมาร่วมวงสนทนาด้วย ผมรู้สึกหนักใจแทนอาหงวนซะแล้วล่ะครับ พนัสพูดยิ้มยิ้ม การจัดแข่งขันกีฬานัดพิเศษเนี่ยไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆนะครับอา ใช่ แต่อายินดีทุ่มเงินค่าใช้จ่ายในการนี้ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไป และอาเชื่อว่าท่านผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของอาท่านคงสนับสนุน เพราะเป็นการหาเงินไปบำรุงการกุศล เท่าที่อารู้ บัตรผ่านประตูก็ยังมีเหลือเยอะแยะไป ติดต่อกับกตง.เขา อาจารย์คำนึงก็ไม่ใช่คนอื่น เพื่อนเก่าของอาแท้ๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอา เรื่องสนามแข่งขันและอื่นๆ ผมมั่นใจว่าไม่ขัดข้อง สำคัญว่านักกีฬาของเรานะสิครับ ทุกคนเขาต้องกลับเข้าทำงานของเขา เพราะเขาได้หยุดงานฟิตตัวมานานแล้ว ผู้เล่นเป็นทีมเช่นทีมฟุตบอล บาสเกต วอลเลย์บอล ตลอดจนเทนนิส หรือแบดมินตัน ก็แยกย้ายกันไปหมด กิมหงวนนิ่งคิดสักครู่ แต่ก็คงได้ตัวมาแข่งขันบ้าง อย่างน้อย 20% แล้วนอกนั้นล่ะครับ พนัสถามด้วยความหวังดี นอกนั้นหาเอาใหม่สิวะ เอาพวกแก4 คน แล้วก็พ่อๆของพวกแก ตลอดจนตัวของอาเข้าแข่งด้วย คุณปู่แกด้วย เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอือก แกจะให้อาเข้าแข่งขันกีฬา เสี่ยงหวนอมยิ้ม ครับ ท่านเจ้าคุณทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครง ประเภทวิ่งลงโลงใช่ไหมล่ะ พอวิ่งถึงเส้น ชนะก็ก้าวลงไปนอนในโลง ให้สัปเหร่อหามไปวัดได้เลย เสี่ยงหวนหัวเราะกาก <laughs> อย่าลืมว่าเรามีหมอเทวดาอยู่ทั้งคนนะครับ ถ้าดิเรกฉีดยามหากำลังให้คุณอาเพียงเข็มเดียว คุณอาก็กลายเป็นเฮอร์คิวลิสผู้จอมพลัง มีกำลังอย่างน้อยเท่ากับช้าง10 ตัว และอำนาจของยาฉีดมหากำลัง จะทำให้มนุษย์ธรรมดาเป็นจอมอภินิหารถึง 48 ชั่วโมง ซึ่งพวกเราก็เคยเป็นมนุษย์อภินิหารมาแล้ว คราวนี้ทุกคนชักสนใจ นิกรกล่าวขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ จริงเว้ยไอ้หงวน ถ้าเราหานักกีฬาไทยที่ลงแข่งขันเอเชียนเกมไม่ได้ เราก็หาเด็กๆของเราส่งลงแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องฝึกซ้อม เพียงแต่ฉีดยามหากำลังให้คนละเข็ม ญี่ปุ่นและเกาหลีก็ต้องแพ้อย่างไม่มีประตูสู้ คนเราถ้ามีกำลังผิดมนุษย์ตั้งพันเท่า จะเล่นกีฬาประเภทไหน มันก็ชนะทั้งนั้น วิ่งไม่เร็วก็เร็วไปเอง นายพลดิเรกเห็นพ้องด้วย อ๋อร่อยอ๋อร่อย วิธีเนี่ยมันโกงเขานี่เว้ย กันทำได้จริงแต่รู้สึกละอายใจไม่น้อย ถึงเขาไม่รู้แต่เรารู้แก่ใจดี กิมหงวนพูดตัดบท ไม่เห็นจะน่าอับอายอะไรเลย ทางญี่ปุ่นหรือเกาหลีเขาจะโดบยาบ้างก็ได้นี่เราไม่ขัดข้อง ตกลงนะหมอ แกเตรียมยามหากำลังไว้สำหรับฉีดให้นักกีฬาของเรา คราวนี้แหละ กันจะส่งพวกเมียของเราเข้าแข่งขันด้วย ส่วนลูกๆของเราและพวกเราก็จะเข้าแข่งขันเช่นเดียวกัน เสี่ยตีตบมือหัวเราะลั่น <laughs> สนุกแน่ครับเตีย ผมและเพื่อนๆสู้เต็มที่ ทั้งลู่ทั้งลานเอาทั้งนั้น นักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลีจะได้ตกตะลึงไปตามกันเมื่อเห็นพวกเราได้ชัยชนะเขา เหมือนกับปาฏิหาริย์ เป็นต้นว่า วิ่ง100 เมตรทำเวลาเพียง4 วินาทีเพราะฉีดยามหากำลังเข้าไป นบกล่าวถามขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ <laughs> ลุงจะให้คุณตาของผมเข้าแข่งขันอะไรบ้างครับลุงกิมหงวน อาเสียยิ้มให้ลูกชายของนิกร คุณตาของแกเหรอ ลุงคิดว่า จะให้ท่านแข่งขันยกน้ำหนักรุ่นไลท์เฮฟวีเวท รับรองว่า น้ำหนัก 3-4 ตันยกมือเดียวและโยนลูกเหล็กทิ้งไปไกลตั้ง10 เมตรเป็นอย่างน้อย นอกจากยกน้ำหนักจะให้แข่งขันมวยปล้ำ แล้วก็อะไรอีกสักอย่างดีอะ นึกดูก่อน หัวล้านชนกันดีไหมครับ นบพูดยิ้มยิ้ม ท่านเจ้าคุณทำคอย่นแล้วเอตโรลั่น กีฬาเอเชียนเกมมีหัวล้านชนกันด้วยเหรอวะไอ้นบ มีครับ รายการไหนวะ รายการพิเศษครับ คนหัวล้าน2 คนทะเลาะกันนอกยิมเนเซียมเข้าดูบาสเกตไม่ได้เพราะตั๋วหมด และประตูปิดเลยเกิดปะทะกันขึ้น เอาหัวชนกันเต็มเหนียว ตำรวจรวบตัวไปที่กองรักษาการทั้งคู่ ผมเห็นจริงๆครับให้ดิ้นตาย เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก เจ้าคุณปัจจนึกทำปากหมุบหมิบด่านบ อย่างไรก็ตามท่านก็รักนบราวกับดวงตาดวงใจของท่านเสมอ หนังสือพิมพ์รายวันในฉบับเช้าวันที่ 22 ธันวาคม ต่างเสนอข่าวเกรียวกราว มีข้อความคล้ายๆกัน นักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้สงสัยว่า นักกีฬาไทยอ่อนข้อให้ในการแข่งขันเอเชียนเกมที่แล้วมา จึงติดต่อขอแข่งขันกับนักกีฬาไทยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการแข่งขันนัดพิเศษ เชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีงามระหว่างประเทศทั้งสามคือไทย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ พันเอกกิมหงวนไทยแท้ มหาเศรษฐีและนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทย รับหน้าที่เป็นประธานกรรมการจัดงานแข่งขันนี้ เพื่อเก็บเงินรายได้ให้แก่สภากาชาดไทย โดยไม่หักค่าใช้จ่าย กำหนดการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 7 และอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2510 นี้ ที่สนามกีฬาแห่งชาติ ตามสนามต่างๆ คือ สนามศุภชลาศัย สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ กรมพละศึกษา ยิมเนเซียม 1 และ 2 ที่ศูนย์นิสิตจุฬา ที่สนามกีฬากิติขจร หัวหมาก หอประชุม วัฒนธรรมสนามเสือป่า และราชกรีฑาสโมสร หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า คณะกรรมการและบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเอเชียนเกม ต่างให้ความสนับสนุนและช่วยเหลืออาเสี่ยกิมหงวนเป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็เพื่อการกุศลนั่นเอง และอยากจะให้นักกีฬาของไทยเราได้มีโอกาสแข่งขันกับเขาอีก ถึงแม้ว่าเป็นการแข่งขันนอกรอบก็ตาม อย่างไรก็ตาม หนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวว่า นักกีฬาไทยที่เข้าแข่งขันเอเชียนเกม ส่วนมากไม่สามารถจะเข้าแข่งขันได้ เพราะมีกิจที่ต้องทำ แต่พันเอกกิมหงวนรับรองว่า เขาจะจัดหานักกีฬาไทยที่มีความสามารถลงสนามแข่งขันกับนักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลีให้ได้ ขอให้พี่น้องชาวไทยไปชมการแข่งขัน เพื่อให้กำลังใจแก่นักกีฬาของเรา โดยรับรองว่าจะไม่ผิดหวัง การแข่งขันกีฬานัดพิเศษมีดังนี้ คือ กรีฑา แบดมินตัน บาสเกตบอล มวย จักรยาน เทนนิส ว่ายน้ำ เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล ยกน้ำหนัก มวยปล้ำ ซึ่งหนังสือพิมพ์จะได้เสนอรายละเอียดหรือข่าวคืบหน้าของการแข่งขันกีฬานัดพิเศษนี้ให้ทราบต่อไป คนไทยเรากำลังตื่นตัว คือสนใจในเรื่องกีฬา ควันหลงของเอเชียนเกมยังไม่สิ้น ก็มีข่าวนักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลี ขอแข่งขันนัดพิเศษกับนักกีฬาไทย ชาวชนบทที่หลั่งไหลเข้ามาชมกีฬาเอเชียนเกมทราบข่าวนี้ จึงไม่ยอมกลับ ส่งข่าวไปถึงลูกเมียทางบ้าน ขอให้ส่งเงินมาให้ และบอกว่าจะอยู่ดูกีฬาในวันที่ 7 และ 8 ต้นปีใหม่นี้ เพื่อช่วยเชียร์เป็นกำลังใจแก่นักกีฬาไทยของเรา ส่วนพวกชาวยุโรปอเมริกัน นักทัศนาจร กำลังย่อยๆกันเดินทางกลับบ้านเมืองของเขา รวมทั้งนักกีฬาของชาติต่างๆ ถึงแม้มีเวลาเตรียมงานเพียง2 สัปดาห์ แต่คณะพรรคสี่สหายก็ร่วมมือกันโหมโฆษณาเป็นงานใหญ่ เสียงเพลงโอเอเชียนเกมยังดังอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ทางวิทยุกระจายเสียง ทางโทรทัศน์ หรือพวกเด็กๆร้องกันเล่นด้วยความสนใจ ตามร้านเหล้า พวกนักเลงเหล้าต่างพึงพอใจ ร้องเพลงโอเอเชียนเกมกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ดื่มเหล้ากัน ชกต่อยพอหอมปากหอมคอ เสร็จแล้วก็ดื่มเหล้ากันอีก พวกกรรมการเอเชียนเกมหลายท่านได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ซึ่งสภากาชาดไทยได้ให้ความช่วยเหลือเช่นเดียวกัน นักกีฬาชาวญี่ปุ่นและเกาหลีใต้พักอยู่ที่โรงแรมสี่สหายพระโขนง ทางโรงแรมจัดหารถให้ไปฝึกซ้อมที่สนามกีฬาแห่งชาติทุกเช้าเย็น แต่นักกีฬาไทยซุ่มซ้อมอยู่ที่ไหนไม่ปรากฏ ทางญี่ปุ่นและเกาหลีทราบแต่เพียงว่า นักกีฬาไทยที่จะเข้าแข่งขันในครั้งนี้ ไม่ใช่นักกีฬาที่ลงแข่งเอเชียนเกมส์ แต่ทุกคนเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมของประเทศไทยทั้งนั้น ข่าวนี้ทำให้นักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลีตั้งอกตั้งใจฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้น ทั้งสองชาติได้ซ้อมทีมกัน เช่น บาสเกตบอล ฟุตบอล หรือวอลเลย์บอล แต่เมื่อถึงวันแข่งขันก็ต้องสู้กันอย่างขาดใจ โดยไม่มีการออมมือให้แก่กันเป็นอันขาด การแข่งขันกีฬาครั้งพิเศษคราวนี้ ซึ่งจะเริ่มต้นในเวลา 9 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 7 ถึงวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม ตอนพลบค่ำนั้นจะแข่งขันกันอย่างรวดเร็ว ติดต่อกันไปเป็นชุดๆ ซึ่งผู้ชมจะไม่ต้องเสียเวลานั่งรอคอย และการแข่งขันส่วนใหญ่จะกระทำที่สนามศุภชลาศัย โทรทัศน์ทั้งสองช่อง และสถานีวิทยุกระจายเสียงบางแห่ง จะทำการถ่ายทอดตลอดเวลา และแล้วเสาร์ที่ 7 มกราคม 2510 ก็ผ่านมาถึง เพราะการแข่งขันนี้เป็นรายการพิเศษ จึงไม่มีพิธีอะไร คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ได้มาถึงสนามศุภชลาศัยและสนามแข่งขันต่างๆพร้อมกันในเวลา 7:30 น.ตามกำหนดที่นัดหมายกันไว้ ประชาชนเริ่มหลั่งไหลเข้าชมกีฬาตั้งแต่ 7 นาฬิกา ที่หัวหมาก ประชาชนเกือบหมื่นคนได้แออัดยัดเยียดอยู่ในสถานกีฬากิติขจรเพื่อชมการแข่งขันแบดมินตัน ซึ่งจะมีการแข่งขันรวดเดียวโดยไม่มีการพัก เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา คือประเภททีมชายแบบพบกันหมดทั้ง 3 ทีม แบดมินตันประเภททีมหญิง ทีมชาย ชายประเภทบุคคล หญิงประเภทบุคคล ชายและหญิงประเภทบุคคล ทั้งทีมไทย ทีมญี่ปุ่น และทีมเกาหลี แข่งขันกันจนกว่าใครจะชนะเลิศ นอกจากนี้ที่เวโลโดรม สนามแข่งขันจักรยาน รูปร่างคล้ายเกือกม้า2อันมาต่อกันเข้า ก็จะมีการแข่งขันจักรยานด้วย ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ราชกรีฑาสโมสร หรือสนามม้าสระปทุม จะมีการแข่งขันมวยปล้ำ3ชาติ และที่หอประชุมวัฒนธรรม สนามเสือป่า ก็จะมีการยกน้ำหนักรุ่นต่างๆ ที่สนามยิมเนเซียม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง และที่ศูนย์นิสิตจุฬา แข่งขันเทเบิลเทนนิส ที่สนามกีฬาแห่งชาติ มีการแข่งขันในสนามศุภชลาศัยเท่านั้น เฉพาะตอนเช้าหรือรอบเช้านี้ แต่ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาชมนับจำนวนหมื่น ถึงแม้ไม่แน่นขนาดเหมือนวันฟุตบอลไทยกับเกาหลี หรือฟุตบอลไทยกับพม่า ที่นั่งด้านตะวันตกคืออัฒจันทร์ใหญ่ มีหลังคา ก็หาที่ว่างไม่ได้ ส่วนมากเป็นพวกนักธุรกิจที่คณะพรรคสี่สหายของเรานำบัตรไปขาย และบังคับให้ซื้อคนละ10 บัตรหรือ20 บัตร เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พอ 9 นาฬิกาตรง เสียงแตรฟันฟาและกองทหารม้าก็ดังขึ้นทั่วสนามกีฬาท่ามกลางเสียงตบมือเกรียวกราว โฆษกสาวเริ่มประกาศให้ทราบทางเครื่องขยายเสียง เป็นภาษาไทยก่อน และเป็นภาษาอังกฤษทีหลัง ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย การแข่งขันกีฬานัดพิเศษ ระหว่าง3ชาติ คือญี่ปุ่น เกาหลี และไทย จะได้เริ่มต้นณบัดนี้ แต่เราจะแข่งขันทีละอย่าง โดยไม่จัดแข่งขันในเวลาเดียวกัน ทั้งประเภทลู่และลาน ทั้งนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสามารถของนักกีฬาไทยของเรา ซึ่งเป็นที่มั่นใจได้ว่า ไทยจะชนะเลิศการแข่งขันทุกชนิดทุกประเภท และเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่จะเป็นไปได้แน่ๆ อันดับแรกนี้ คือวิ่ง 800 เมตรชาย 2 รอบสนาม นักกีฬาลู่ที่หนึ่งเป็นนักกีฬาญี่ปุ่น ชื่อโยกูซิวะ ลู่ที่สองนักกีฬาเกาหลี ชื่อเกาเหลียง ลู่ที่สามคือนักกีฬาไทย ร้อยโทนพการุณวงศ์ เสียงตบมือดังขึ้นรอบสนาม เกาหลีกับญี่ปุ่นตั้งท่าเตรียมออกสตาร์ท แต่นักกีฬาไทยยืนกินถั่วลิสงทอดทำเป็นทองไม่รู้ร้อน จนกระทั่งพี่เลี้ยงคือเจ้าแห้วร้องตะโกนบอก รับประทานเตรียมตัวสิขอรับ ลูกชายของนิกรยิ้มให้เจ้าแห้ว ปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนสัก100 เมตร กันไล่กวดทีเดียวก็เหลือทัน คนดูใจร้อนบางคนร้องตะโกนด่านักวิ่งไทย
เตะมากไปเลยเว้ย แน่มาจากไหนวะ
นบโบกมือให้และตะโกนตอบ แน่หรือไม่แน่เดี๋ยวก็เห็นเอง เสียงปืนเริ่มการแข่งขันดังขึ้นแล้ว ญี่ปุ่นกับเกาหลีวิ่งออกจากเส้นสตาร์ทนำคู่กันไป นบมองดูอย่างขบขันจนกระทั่งเลี้ยวโค้งมุมสนามด้านใต้ นบก็ออกวิ่งทันที คนดูไม่ต่ำกว่า 20,000 ต่างลุกขึ้นยืนพร้อมๆกัน แสดงความตื่นเต้นมหัศจรรย์ใจเหลือที่จะกล่าว นักวิ่งของไทยคือร้อยโทนบ วิ่งเร็วราวกับรถยนต์ที่ทำความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมง เกาหลีกับญี่ปุ่นยังไม่ทันเข้าทางตรง ร้อยโทนบก็ผ่านขึ้นหน้าและเข้าทางตรง วิ่งเร็วจนแทบจะมองไม่ทัน เลี้ยวโค้งมุมสนามด้านเหนือ และเข้าทางตรงมุมอัฒจันทร์ใหญ่ ผ่านขึ้นหน้าเกาหลีและญี่ปุ่น ราวกับว่า นักกีฬาทั้งสองชาติเดินต่อแตะ เป็นชัยชนะที่ทิ้งกันไกลลิบลับ หมายความว่า เกาหลีกับญี่ปุ่นวิ่งไปได้ยังไม่ถึงรอบ แต่ร้อยโทนบเข้าสู่เส้นชัยแล้ว เขาชนะคู่ต่อสู้หนึ่งรอบกว่าอย่างสบาย กรรมการจับเวลาซึ่งมีชาวญี่ปุ่นและชาวเกาหลีรวมอยู่ด้วย ทำหน้าเหมือนถูกผีหลอกไปตามกัน กรรมการญี่ปุ่นมองดูนาฬิกาจับเวลาในมือของเขา แล้วมองดูนาฬิกาเรือนใหญ่บนสกอร์บอร์ด แผงใหญ่ก็ปรากฏว่า นาฬิกาเรือนใหญ่ บอกเวลาวิ่งตรงกับนาฬิกาจับเวลาของเขา
40 วินาที
นายโอตะ กรรมการญี่ปุ่นร้องเสียงหลง
ร้อยโทนบวิ่ง 800 เมตร ในเวลา 40 วินาที
กรรมการไทยยิ้มแป้น
ครับ แม้กระทั่งสถิติโลกหรือโอลิมปิกก็ทาบไม่ติด 800 เมตร 40 วินาทียังไม่มีใครวิ่งได้ นี่นักกีฬาเรายังไม่ปล่อยเต็มที่นะครับ เพราะกลัวว่าถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ไฟจะลุกไหม้เสื้อผ้าและเนื้อตัวของเขาเพราะถูกอากาศเสียดสี
นายโอตะอ้าปากหวอ
800 เมตร 40 วินาที โอไฮโอ ผมเป็นลมดีกว่า
พูดจบ กรรมการญี่ปุ่นรูปร่างเตี้ยและสั้นตามแบบชาวญี่ปุ่นก็ล้มลงสิ้นสติ ไม่มีใครสนใจกับนักวิ่งญี่ปุ่นและเกาหลีเลย แม้แต่กรรมการก็ไม่ยอมจับเวลา ผู้คนในสนามโห่ร้องเกรียวกราว เมื่อตัวอักษรที่สกอร์บอร์ดปรากฏว่า ร้อยโทนบได้ที่หนึ่ง ทำเวลาเพียง 40 วินาทีเท่านั้น ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกวิ่งได้เร็วขนาดนี้ และท่าทางของนบไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเลย เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจดังแซดไปหมดรอบสนามศุภชลาศัย ร้อยโทนบกลายเป็นมนุษย์อภินิหารไปแล้ว หลายคนวิจารณ์กันว่า ศาสตราจารย์ดิเรกได้ฉีดยามหากำลังให้นบและนักกีฬาไทย แต่หลายคนก็กล่าวว่า นักกีฬาญี่ปุ่นและเกาหลีก็ฉีดยาบำรุงกำลังหรือโดปยาเช่นเดียวกัน หลังจากโฆษกได้ประกาศผลแพ้ชนะรายการแข่งขันอันดับแรกแล้ว ก็ประกาศให้ทราบถึงการแข่งขันอันดับต่อไป คือวิ่งข้ามรั้วชายรอบสนาม 400 เมตร นักกีฬาญี่ปุ่นชื่อนายกาดูปูเซกิ นักกีฬาเกาหลีชื่อฟูเชง ส่วนนักกีฬาไทยคือร้อยโทนบการุณวงศ์ผู้ชนะเลิศวิ่ง 800 เมตรเมื่อกี้นี้ คนดูตบมือโห่ร้องให้นบรอบสนาม เขาเหมือนกับมนุษย์กายสิทธิ์ที่วิ่งเร็วราวกับลมกรด และสามารถเข้าแข่งขันติดต่อกัน ท่าทางของเขาสดชื่นคึกคะนอง ไม่ได้แสดงว่าเขาเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียแม้แต่น้อย คุณหญิงวาดวิ่งลงบันไดมาจากอัฒจันทร์ใหญ่ด้วยความเดือดดาล ท่านตรงเข้ามาหากิมหงวนประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งกำลังให้สัมภาษณ์พวกสื่อมวลชนเกี่ยวกับความสามารถอันผิดมนุษย์ของร้อยโทนบ
อย่างไงกันโว้ยพ่อหงวน หลานฉันเพิ่งวิ่งวัวมาหยกหยกเมื่อกี้นี้เอง นี่ให้มันแข่งอีกแล้วหรือ ถ้าตับแตกตายหรือเป็นลมตายไปจะว่ายังไง พ่อแม่มันหายไปไหนกันหมดวะ พ่อนัดพ่อดำรงและพ่อนึก ทำไมไม่ให้มันลงแข่งกับเขาบ้าง
อาเสียยิ้มให้คุณหญิงวาด อย่าเอะอะไปเลยครับคุณอา เจ้านบของผมคือยอดนักกีฬาของโลก ไม่มีนักกีฬาคนใดในโลกนี้ที่จะวิ่งได้เร็วเหมือนอย่างเจ้านบ ไอ้พล ไอ้กร ไอ้หมอ กำลังแข่งแบดมินตันอยู่ที่สถานกีฬากิติขจรครับ เมียของพวกเราก็กำลังแข่งประเภททีมหญิงและบุคคล เสร็จแล้วจะรีบมาแข่งที่นี่ ซึ่งทางกองทัพอากาศได้เอื้อเฟื้อจัดเฮลิคอปเตอร์รับส่งเพื่อต้องการให้ทันการแข่งขัน
อ๋อ แล้วเจ้าคุณล่ะ
คุณอาก็กำลังแข่งขันยกน้ำหนักที่หอประชุมวัฒนธรรมครับ
แล้วคนของเธอที่เอามาเป็นนักกีฬาเข้าแข่งขันกับเขาในวันนี้และพรุ่งนี้น่ะ มีทางชนะเขาหรือพ่อหงวน
เสี่ยงหวนยิ้มอย่างภาคภูมิ ชนะที่หนึ่งทุกอย่างครับ คุณหญิงวาดร้องตะโกนบอกนบหลานชายของท่าน
นบโว้ย อย่าวิ่งให้มันเร็วนักนะลูกนะ ล้มลงไปปากคอจะแตก
คนดูหัวเราะกันอย่างครื้นเครง นักวิ่งข้ามรั้วทั้งสามคนเข้าเทียบเส้นสตาร์ทแล้ว นบมองดูสาวๆบนอัฒจันทร์ใหญ่ และเตะท่าเป็นนักกีฬาเหรียญทอง พวกสาวๆทีนเอจโบกมือให้เขา บ้างก็ร้องตะโกนเรียกชื่อเขา เสียงปืนสัญญาณเริ่มการแข่งขันดังขึ้นแล้ว ร้อยโทนบไม่ได้ตั้งท่าเตรียมวิ่งก็จริง แต่อำนาจยามหากำลังซึ่งทำให้เขามีกำลังเท่ากับช้าง10ตัว ทำให้เขาวิ่งไปอย่างรวดเร็วผิดมนุษย์ เร็วเหมือนรถยนต์ที่เร่งเต็มที่ ลูกชายของนิกรกระโจนข้ามรั้วกั้นไปตามลำดับ ญี่ปุ่นกับเกาหลีพยายามไล่ตาม แต่พอเลี้ยวโค้งสนามด้านใต้ นบก็เลี้ยวโค้งสนามด้านเหนือเข้าทางตรง วิ่งเข้าสู่เส้นชัยด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนหยุดไม่ทัน ต้องวิ่งเลยไปและกระโจนข้ามรั้วมาอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เขาลดฝีเท้าลงบ้าง อย่างไรก็ตามเขาก็คงนำหน้าญี่ปุ่นและเกาหลี เมื่อถึงเส้นชนะ ซึ่งหมายความว่า นบวิ่งถึง 800 เมตร ส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีวิ่งเพียง 400 เมตรเท่านั้น สนามศุภชลาศัยแทบจะถล่มทลายด้วยเสียงโห่ร้อง ประชาชนคนดูลุกขึ้นกระโดดโลดเต้น ตบมือโห่ร้องให้เกียรติยอดนักกีฬาไทยที่วิ่งเร็วราวกับรถยนต์ ช่างภาพหลายคนวิ่งเข้าไปรุมล้อมถ่ายภาพเขา
นบยืนให้ถ่ายรูปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เหงื่อเขายังไม่ออก ท่าทางก็ไม่ได้บอกว่าเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย ทำให้พวกช่างภาพตื่นเต้นมหัศจรรย์ใจเหลือที่จะกล่าว เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ